รู้หรือไม่ว่ากล่องทีวี Samsung สามารถเอามาประดิษฐ์เป็นบ้านน้องแมวสุดน่ารักแบบนี้ได้ด้วย แคมเปญนี้ของ Samsung ถือว่าดีมากเลยนะครับ มีชื่อว่า Samsung Eco Packaging ครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ยกล่องลังทีวีนะครับ เมื่อเราใช้งานเสร็จแล้ว เราก็มักจะนำไปทิ้งถูกต้องไหมครับ แต่ทาง Samsung เขาก็คิดนะครับว่าเอ๊ะนะความหนาของกล่องกระดาษของเขาเนี่ยมันก็หนาประมาณนึงเลยนะ มันน่าจะเอาไปทำประโยชน์ได้มากกว่านี้นะครับ เขาจึงปิ๊งไอเดียออกมาเป็นกล่องรักโลกแบบนี้ครับ ซึ่งเราสามารถเอามาประดิษฐ์เป็นพวกบ้านน้องหมาน้องแมวสุดน่ารักแบบนี้ ตลอดจนเฟอร์นิเจอร์อีกหลายแบบเลยครับ โดยคอนเซปต์ในการนำกล่องกระดาษมาสร้างเป็นบ้านน้องหมาน้องแมวแบบนี้นะครับ เราเรียกว่า upcycle ครับ นี่อย่าสับสนกับคำว่า recycle นะครับที่เราคุ้นเคย อย่างคำว่า recycle เนี่ยคือการนำของเดิมไปผ่านการแปรรูปก่อน แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ครับ ยกตัวอย่างเช่นอย่างพวกขวดพลาสติกที่เราทิ้งไปเนี่ยเราก็นำกลับไปหลอมถูกต้องไหมครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็กลับมาใช้เป็นพลาสติกใหม่ อย่างนี้เราเรียกว่า recycle ส่วน upcycle เนี่ยคือการต่อยอดจากของเดิมนะครับ เอามาคิดแล้วก็ประดิษฐ์เป็นสิ่งใหม่ได้ทันทีครับ ซึ่งกล่องทีวีและก็ลำโพง soundbar ของ Samsung รุ่นใหม่ในปี 2021 เนี่ยมันก็จะมากับโฉมที่เป็น Eco Packaging แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งขั้นตอนการประดิษฐ์เนี่ยจะทำอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ samsung-ecopackage.com ครับ หรือท่านไหนมีโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็สามารถสแกน QR code บนหน้ากล่องทีวีของท่านได้นะ ภายในเว็บเนี่ยจะบอกข้อมูลอย่างละเอียดเลยครับ ถัดมาคือให้เราเลือกรุ่นทีวีนะครับ ให้ตรงกับกล่องที่เรามี นี่อย่างของผมเป็น The Series นะ กดเลือกเข้าไป ถัดมาให้เราเลือกเลยนะครับ ว่าเราอยากจะประดิษฐ์เป็นสิ่งไหนดีโอ้นี่มีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลย แต่ตามคอนเซปต์นะ ผมอยากจะสร้างอุโมงค์แมวนี่ครับ Cat Tunnel นี่ให้แมววิ่งเล่น เขาจะบอกนะครับรายละเอียดเลยนะว่าเนี่ยระยะเวลาในการใช้ทำเนี่ยอยู่ประมาณ 50 นาทีนะครับ รวมถึงจะมีภาพกราฟิก 3 มิตินะครับ บอกวิธีการแกะกล่องออกมาแบบนี้ แล้วก็รวมถึงนะมี guideline บอกเลยนะครับว่าให้เราวาดแบบเนี่ยบนจุดไข่ปลานะครับ ให้ตรงตามแบบที่เขาให้มา แล้วก็รวมถึงวิธีการประกอบกล่องให้จนเสร็จสิ้นเลยครับ ไม้บรรทัดพร้อม ดินสอพร้อม คัตเตอร์ก็พร้อม ลงมือทำได้เลยครับ ก็เลยขอเชิญชวนเจ้าของ Samsung TV แล้วก็ทาสน้องหมาน้องแมวทุกท่านเนี่ยอย่าเพิ่งทิ้งกล่องทีวีไปนะครับ มาร่วมกิจกรรมนี่สร้างบ้านให้น้องด้วยกล่อง Samsung Eco-Package กันก่อน ถ้าเราสร้างบ้านให้น้องหมาน้องแมวของเราเสร็จแล้วเนี่ยจงตกแต่งบ้านของน้องให้สวยงาม ไม่เหมือนใครนะครับ แล้วนำไปโพสต์ลงบน Facebook Fanpage ของทาง Samsung เพื่อร่วมกิจกรรมครับ ผมขึ้นลิงก์ให้ตามนี้เลยนะ แล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลนะครับ ที่เป็นรางวัลใหญ่เลยอย่าง Samsung The Frame ขนาด 32 นิ้วจำนวน 1 รางวัลครับ แล้วก็มีรางวัลอย่างตัวหนังเนี่ยให้อีก 10 รางวัลด้วยกัน หมดเขตสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ